กับ laferlyclinic อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณหมอนนท์ค่ะ แล้วก็คุณติวค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอเค ทุกคนต้องบอกว่าพามาบุกห้องทำหัตถการของคุณหมอนนท์เลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้คุณหมอนนท์ทำไปพูดคุยกับคุณผู้ชมไปดีกว่ารวมถึงคุณติวด้วยเนาะจะได้เป็นบรรยากาศในการทำหัตถการคือที่ laferlyclinic ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าในการทำหัตถการในการทำเคสต่างๆนะคะ บรรยากาศก็คือจะเป็น mood สบายๆเนาะมีการพูดคุยกันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนคิดเลยนะคะ ทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าคุณหมอนนท์คะในเคสนี้เนี่ยคุณหมอนนท์กำลังทำหัตถการอะไรอยู่
ครับเคสนี้นะครับก็คือทำในส่วนของการยิง morpheus ทั่วหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของบริเวณคอร่วมด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อทำให้หน้าเกิดความยกกระชับนะครับแล้วก็
อืม
ในส่วนของเรื่องของความหย่อนคล้อยรู
ค่ะ
ขุมขนที่กว้างนะครับ
ค่ะ
ส่วนตรงบริเวณคอนี่คือจะเน้นในส่วนของตรงบริเวณที่เขาเรียกว่ามีเส้นที่คอนะครับแล้วก็ผิวหนังคอที่มีความหย่อนคล้อย
อืมค่ะ อื
นะครับใช่
มค่ะทุกคนคือต้องบอกว่าเจ้าเครื่อง morpheus นะคะทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะอาจจะแบบว่าเห็นเล็กๆแบบนี้นะคะแต่ว่าทรงพลังในการดูแลคนไข้มากๆเลยนะคะทุกคนต้องบอกว่าเป็นฮีโร่ช่วยกู้ผิวยับแล้วก็ริ้วรอยต่างๆเลยค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า ในเคสนี้นะคะคนไข้เนี่ยรู้สึกว่า concern ในเรื่องของผิวหน้าอยากจะมาดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ผิวที่คอค่ะทุกคนซึ่งตอนนี้ก็ทำไปสักเกือบจะทั่วใบหน้าแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับเกือบทั่วใบหน้าแล้วครับ
ตอนนี้เป็นในส่วนของหน้าผากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าทำบนหน้าผากนี้เราทำเพื่อแก้ปัญหาอะไรคะ
แก้ปัญหาในส่วนของริ้วรอยที่เขาเรียกว่าเป็นเส้นๆนะครับที่เกิดจากในส่วนของผิวหนังขาดคอลลาเจนนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าไม่ได้เกี่ยวในส่วนของการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้ออย่างเช่นในส่วนของ โบท็อกซ์นะครับจะคนละส่วนกันนะครับใช่
ค่ะ อืมค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าคนไข้บอกว่าฉีดโบท็อกซ์แล้วก็ทำ morpheus ด้วยแบบนี้ดีไหมคะ
สามารถทำได้พร้อมกันครับแต่เราจะทำ
อืม
morpheus ก่อนแล้วก็ทำการฉีดโบท็อกซ์ในภายหลังใน
อื ม
เขาเรียกว่าหลังจากที่ฉีดหลังจากที่ทำ morpheus นะครับเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ
เครื่อง morpheus นี่ครับมีพลังงานความร้อนร่วมด้วยนะครับการที่
ค่ะ
ถ้าเราฉีดโบท็อกซ์ก่อนแล้วค่อยทำ morpheus เนี่ยมันจะทำให้
ค่ะ
โบท็อกซ์ที่เราฉีดไปนี้สลายนะครับ
ค่ะ อืมค่ะทุกคนนะคะหลักการมันเป็นประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม งั้นคุณหมอนนท์อาจจะเกิดคำถามจากคุณผู้ชมนะคะว่า เอ๊ะโบท็อกก็ช่วยในเรื่องของการหยุดยั้งริ้วรอย morpheus ก็ช่วยในเรื่องของการ หยุดยั้งริ้วรอย แล้วอย่างนี้เรามันต่างกันยังไงอะคะมันทำงานต่างกันยังไงเอ่ย
ครับก็สำหรับ morpheus นะครับก็คือจะช่วยในส่วนของพวก static line นะครับก็คือริ้วรอยที่
ค่ะ
ไม่ได้เกิดจากการแสดงสีหน้านะครับแต่ถ้าเป็นโบท็อกซ์เนี่ยจะช่วยในส่วนของริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงสีหน้านะครับเป็นการยักคิ้วหรือว่าการขมวดคิ้วต่างๆนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
การที่เราทำขมวดคิ้วหรือยักคิ้วบ่อยๆนี้ก็ทำให้เกิดริ้วรอยที่มันลึกลงไปนะคือเป็น static line เกิดขึ้นนะครับซึ่งเราจะ
ค่ะ อืม
แก้ในส่วนของการใช้ morpheus เนี่ยในการแก้ร่วมด้วยนะครับใช่
ค่ะ เรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าคนไข้ท่านไหนเนาะฉีดโบท็อกซ์ด้วยแล้วก็ทำ
ครับ
morpheus ด้วยนะคะแก้ทั้งริ้วรอยชั้นลึกแล้วก็ชั้นตื้นเลยนะคะเรียกได้ว่าผสานพลังกันเนาะในการทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์นะคะดูเด็กลงเป็น10
ใช่ครับ
ปีเลยค่ะคุณผู้ชมและที่เห็นอยู่นี้นะคะคือต้องบอกว่าเป็นการทำหัตถการที่ชิลมากๆนะคะเพราะว่าคนไข้ของเรา นอนสบายมากๆเลยงั้นเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนิดนึงค่ะรู้สึกเป็นยังไงบ้างเจ็บไหม
ชิลมากเลยค่ะทุกคน
อืม
มันไม่ได้เจ็บอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ มันก็เหมือนแบบมดกัดนิดๆหน่อยๆค่ะ แบบ
ค่ะ
ซึ่งเป็นความเจ็บที่เราทนได้ค่ะ เพราะว่าทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าที่ laferlyclinic มีแปะยาชาให้เราก่อนค่ะ
อืมโอเคค่ะ
อยากให้ทุกคนมาลองทำกันนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องริ้วรอยที่ไม่ได้เกิดจากการทำสีหน้าอย่างที่คุณหมอแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
เราก็นี่แหละค่ะ เส้นคอเส้นริ้วรอยการยิ้มอะไรใช่มันกวนใจค่ะ
อืม มันกวนใจใช่ไหมคะ อืมไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนนะคะหรือว่าแต่งหน้ายังไงคือต้องบอกว่ามันคนที่ส่องกระจกทุกวันเห็นตัวเองในกระจกทุกวันเขาจะรู้สึกรำคาญใจนะคะคือหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะคุณติวเนี่ยก็สวยอยู่แล้วทำไมยังต้องมาทำ morpheus อยู่นะคะคือต้องบอกว่าคนเราสวยอยู่แล้วยังสวยได้อีก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็มั่นใจที่ laferlyclinic ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ เวลาจะทำสวย ซึ่งเป็นคำตอบได้ง่ายมากเลยค่ะ ที่แบบติวตัดสินใจมาทำที่นี่ที่เดียว
อื้อหื
เพราะว่าเราดูแลกันมาตั้งโอ้ยนานมากแล้วค่ะ
อ ค่ะ
เดี๋ยวก็ไม่เปลี่ยนใจไปที่อื่นอยากให้ทุกคนมาลองกันนะคะ
อื้อหือ ค่ะโอ้โหน่ารักมากๆนะคะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าคุณติวดูแลกับ laferlyclinic มานานจริงๆนะประมาณ4ปีได้แล้วค่ะคุณผู้ชมคืออัพความสวยแล้วคุณติวเนี่ยสวยขึ้นทุกปีทุกปีนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากดูแลตัวเองแล้วสวยแบบคุณติวอย่างนี้นะสามารถทักเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะทุกคนอ่ะคุณหมอนนท์คะสอบถามนิดนึงในการทำ
ครับ
morpheus เนี่ยหลายหลายๆที่อาจจะมีเครื่องเหมือนกันแต่ว่าเทคนิคในการยิงที่คุณหมอนนท์ยิงให้คุณติววันเนี้ยมีรายละเอียดยังไงบ้างช่วยแชร์ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ครับ ครับก็ในส่วนของการเทคนิคการยิงนะครับเราก็จะยิงให้เขาเรียกว่าในแต่ละบริเวณการยิงนะครับเราจะซ้อนทับกันอยู่นะประมาณ
ค่ะ
30-50% ใช่ไหมเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีนะครับและอย่างหนึ่งคือการเลือกความลึกตื้นแตกต่างกันในแต่ละบริเวณนะครับถ้าเป็นส่วนของบริเวณที่เขาเรียกว่าอยู่บนด้านบนกระดูกนะครับเราก็จะใช้เข็มที่มีความตื้นน้อยหน่อยนะครับเพื่อให้พลังงานไม่กระทบในส่วนของกระดูกร่วมด้วยนะครับใช่ก็จะมีรายละเอียดขั้นตอนการทำแตกต่างกันในแต่ละบริเวณใช่ครับ
ค่ะ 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 อืม อื มค่ะ อืมค่ะก็คือขึ้นอยู่กับปัญหาของคนไข้ด้วย
ใช่ครับใช่
อืมค่ะคุณผู้ชมคุณหมอคะแล้วอย่างงี้สมมุติว่าความลึกเนี่ยของคุณหมอมันประมาณสักกี่มิลน่ะค่ะ
ก็ที่ทำนะครับส่วนใหญ่ก็คือตรงบริเวณใบหน้าเนี่ยเราจะทำประมาณ 2-3 มิลนะครับเพื่อให้ เรียกว่าเกิดการหดตัวของชั้นผิวหนังบริเวณชั้นด้านใต้นะครับทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนร่วมด้วยครับใช่
ค่ะ อืมค่ะมันก็คือเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนด้วยแล้วก็แก้ไขริ้วรอยต่างๆด้วยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่ทำแล้วครบจบในเครื่องเดียวจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็นอกจากบริเวณใบหน้าแล้วค่ะคุณหมอตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าทำบริเวณลำตัวมันแก้ปัญหาอะไรได้บ้างคะ
ใช่ครับใช่ ครับ ครับ แก้ปัญหาในส่วนของเขาเรียกว่ารอยแตกต่างๆนะครับจากที่เราอย่างเช่นเราเคยน้ำหนักเยอะๆนะครับเคยอ้วนมาก่อนเงี้ยแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
มีส่วนของผิวแตกนะครับก็สามารถทำ
อืม
morpheus ทำให้รอยแตกต่างๆเนี่ยดูจางลงได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อื
ใช่
มค่ะคุณหมอแล้ว
ครับ
ทำสักกี่ครั้งคะรอยแตกต่างๆมันถึงจะจางลง
สำหรับคนที่ถ้าจะมีปัญหาเยอะมากๆนะครับก็คือแนะนำให้ทำเป็นทุกเดือนติดต่อกันก่อนนะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่มีปัญหาค่อนข้างปานกลางนะแนะนำให้ทำเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นทุก3เดือนนะครับเราค่อยมาติดตามดูผลดูว่าเราโอเคกับผลลัพธ์ไหมนะครับถ้าดีขึ้นเราก็ค่อยทำเป็นทุก6เดือนได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับใช่
อืมค่ะคุณหมอเราขอคำถามสุดท้าย
ครับ
หลักการทำงานเจ้าเครื่อง morpheus มันเป็นอะไรคะมันคือพลังงานคลื่นหรือพลังงาน RF อะไรอย่างงี้ช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดหนึ่ง
ครับ นะครับก็คือของการทำ morpheus นะก็คือเป็นเขาเรียกว่ามันจะมีสำหรับเข็มสำหรับปล่อยพลังงานนะครับโดยที่คือเราจะพอเมื่อเราทำการยิงเข้าไปนะครับก็จะเข็มนี้ก็จะถูกปล่อยออกมานะครับแล้วก็ตรงหัวเข็มนี้ก็จะปล่อยพลังงานความร้อนออกมานะครับทำให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดการสร้างคอลลาเจนกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับแล้วก็ทำลายเซลล์ไขมันต่างๆร่วมด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อื ม อืมค่ะคุณผู้ชมแล้วอย่างเงี้ยค่ะพอมันเป็นความร้อนแล้วอะมันดูแลตัวเองหลังทำยากไหมคุณหมอ
นะครับ ใช่ครับ ครับก็หลัง วิธีการดูแลรักษาหลังที่เราทำ morpheus นะครับก็คือหลังทำเสร็จทันทีเนี่ยจะมีในส่วนของการทายาเรียกว่ายาปฏิชีวนะนะครับยาฆ่าเชื้อเพื่อทำให้
ค่ะ อืม
ลดในเรื่องของ บริเวณแผลต่างๆบริเวณใบหน้านะครับทำให้ลดโอกาสการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับต่อมาคือในส่วนของเขาเรียกว่าหลังทำอาจจะมีเรื่องของสะเก็ดดำๆได้บ้างนะครับก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้นะก็สามารถทา
ค่ะ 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 อืม
เรียกว่าครีมบำรุงต่างๆได้ตามปกติได้เลยประมาณ24ชั่วโมงหลังทำนะครับ
ค่ะ อืมค่ะคุณหมอ
ใช่
แล้วล้างหน้าอย่างงี้ก็คือใช้เป็น
ก็คือสามารถล้างหน้าได้ตามปกติก็คือถ้าเป็นในส่วนของครีมต่างๆเนี่ยอยากแนะนำคือหลัง24ชั่วโมงก่อนเพื่อให้ในส่วนของรูเข็มต่างๆเนี่ยปิดลงได้ดีก่อนแต่ถ้าเป็นภายใน24ชั่วโมงแรกเนี่ยแนะนำให้เช็ดเป็นน้ำเกลือก่อน
ค่ะ อืมๆ ค่ะอืม อ๋อน้ำเกลือล้วนๆเลยไม่ต้องมีอะไรผสมเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพื่อให้แผลปิดเขาเรียกว่ารูเข็มต่างๆเนี่ยปิดดีก่อน
อื
ใช่
มโอเคค่ะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการยกกระชับด้วยเครื่อง
นะครับ
morpheus นะคะคุณผู้ชมสำหรับท่านใดที่อยากมีผิวหน้าที่สวยใบหน้ายกกระชับสวยๆแบบคุณติวแบบนี้นะคะก็ต้องเป็นตัว morpheus 8นี่เลยต้องบอกว่ามาแรงสุดๆในช่วงนี้นะคะถ้าใครที่อยากกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำตัวไหนนะคะก็แนะนำเลยว่าเป็นตัว morpheus 8นี่นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเทคนิคการทำ morpheus ที่ laferlyclinic เนี่ยไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนนะคะยังไงก็ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอนนท์ได้เลยนะคะที่ laferlyclinic ทุกสาขาคุณหมอนนท์ยินดีให้บริการแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาจนกว่าคนไข้จะมั่นใจนั่นเองค่ะโอเคยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอนนท์แล้วก็คุณติวมากๆนะคะคุณผู้ชมเองก็อย่าเพิ่งหนีหายไปไหนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ